ค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะว่าตัวเจลลี่อะค่ะ ตัวเจลลี่แบบนี้นะ กล่องเต็มเขาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือลินไลฟ์รสสตรอเบอรี่นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มีข้อมูลโภชนาการนะคะ ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนประกอบที่สำคัญภายในเจลลี่แต่ละซองอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เลข อย. คิว อาร์ Code ต่างๆนะคะ คำแนะนำในการรับประทาน หลายคนมีข้อสงสัยถามเข้ามาในในร้านนะคะกับแอดมินนะคะ พี่จะเฉลยให้ดูว่ามันทานยังไงนะคะ หลายคนถามว่ามันทานยังไง ตัวลินไลฟ์เจลลี่นะคะ นี่เปิดออกมานะคะ เมื่อกี้เอาคาดพี่อ้ำออกนะคะ พี่อ้ำเนี่ยเป็นคาด pop-up นะคะ กล่องก็จะเป็นลักษณะสไลด์นะคะ สไลด์ออกมาแบบนี้นะคะ สไลด์ออกมาเป็นถาดแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งกล่องจะประกอบด้วยตัวซองเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่เล็กนะคะ ซองก็หนักพอสมควร ซองนี้หนัก สามสิบห้ากรัมนะคะ หนึ่งกล่องก็หนักเกือบ สี่ร้อยกรัมอะค่ะ อ่า นี่ตัดแบบนี้นะคะ ใครที่อยากได้ความสดชื่นมากกว่านี้ สามารถที่จะแช่เย็นได้นะจ๊ะ อ่า เนื้อของตัวเจลลี่นะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อจะเนียนๆแบบนี้นะคะ และก็มีกลิ่นที่หอมค่ะ นี่นะคะ หนึ่งซองแบบนี้ น้องเขาจะให้พลังงาน สิบสาม โปรตีนนะคะ ให้โปรตีน สิบสาม กรัมนะคะ ต่อหนึ่งซอง หนึ่งซองอันนี้พลังงาน ห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ แยกกันคนละส่วนนะคะ ส่วนจะมีเอาพวกแอลคาร์นิทีนอะไรผสม น้ำตาลไม่มีนะคะ ตัวนี้น้ำตาลไม่มีเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ให้ดู รสชาติจะหอม อร่อยนะคะ รสชาติดีมากนะคะ เนื้อเจลจะเป็นแบบนี้นะคะ สีจะเป็นสีชมพูอ่อน อ่อนเฉดจะอ่อนกว่าตัวกล่องนะคะ เปรียบเทียบกันให้ดูนะคะ อันนี้เราบันทึกผ่านกล้อง iPhone ดังนั้นสีไม่เพี้ยนนะคะ สีของจริงเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคนะ นี่คือรสสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแยกกันอีกรสชาติหนึ่งนะคะ โอเคไหมคะ สวัสดีค่ะ